เมื่อหนุ่มแบงค์สุดเฮย ได้ไปค้นเจอกับหน้ากากที่มีพลังวิเศษแฝงอยู่ ความอลวนปนฮาจึงเกิดขึ้น คำเตือน เนื้อหาในวิดีโอนี้อาจมีการใช้คำหยาบคาย ซึ่งอาจไม่เหมาะกับการสนทนาทั่วไป น้องๆหนูๆฟังแล้ว อย่าเอาไปใช้กับผู้ใหญ่นะครับ เดี๋ยวถูกแม่ดึงหูหลุด เริ่มเรื่องมาก็มีหนุ่มแบงค์คนหนึ่งพยายามจะเปย์สาวเว้ย โดยพี่แกเนี่ยไปหาซื้อตั๋วคอนเสิร์ต Big Mountain มา ได้มาสองใบ แล้วกะว่าจะพาสาวไปเที่ยว แต่สาวบอก อ้าวแล้วเพื่อนนางอีกคนล่ะ แม่งกำลังจะมาเยี่ยมพอดี อีตาหนุ่มแบงค์นี่แม่งก็โชว์ป๋าจัด คุณไปดูกับเพื่อนคุณเลย แล้วก็ยื่นตั๋วคอนเสิร์ตให้ สาวนี่ก็ดีใจนะ โอ้โห มันสุดยอดเลย รุ่นพี่ที่ทำงานก็เดินมาพอดี ก็พูดประชดไปว่า เออ แม่งป๋าสุดๆ คือดูทรงแล้วยังไง ไอ้หนุ่มแบงค์คนนี้มันก็แห้วแล้วนะ หนุ่มแบงค์คนนี้จริงๆมันคือพระเอกนะครับ มีชื่อว่าสแตนลีย์ อิฟคิส ผมขอเรียกสั้นๆว่าสแตนลีย์แล้วกัน รุ่นพี่คนนี้ก็เลยกะว่าเดี๋ยวชวนมันไปเลี้ยงปลอบใจที่ไนท์คลับสุดหรูแห่งหนึ่งในเมือง อยู่ๆก็มีสาวคนหนึ่งเข้ามาที่ธนาคาร นางเดินเข้ามาพร้อมกับท่าทางที่แบบเซ็กซี่ยั่วสวัสดสุดอะนะ อีตารุ่นพี่นี่ก็ประสบการณ์เยอะไง พุ่งเข้าไปต้อนรับก่อนเพื่อนเลย มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ สาวฮอตคนนี้ก็ถอดเสื้อแล้วก็ยื่นให้อ๋อช่วยช่วยถือเสื้อให้หน่อย แล้วก็หันไปนั่งคุยกับพระเอกของเรา พร้อมกับบอกว่าจะมาเปิดบัญชีธนาคาร พ่อสแตนลีย์พระเอกของเราแม่งก็โสดมาตลอดไม่เคยมีแฟน เจอสาวสวยมานั่งยั่วอยู่ตรงหน้า ก็ทำอะไรไม่ถูก เงอะงะไปหมด ส่วนแม่สาวนี่พอเห็นพระเอกประหมาแม่งก็ยั่วใหญ่เลยทีนี้ พร้อมกับแนะนำตัวว่านางชื่อทีน่า ความจริงทีน่านี่เป็นนางเอกของเรื่องนะครับ ทั้งสองคนก็จับมือทำความรู้จักกัน พอพระเอกของเรานี่ก็เขินไงเขย่าเป็นเซียมซีเลย ความจริงทีน่านางไม่ได้ตั้งใจจะมาเปิดบัญชีนะ แต่นางรับงานจากตัวร้ายเว้ย คือเอากล้องมาส่อง เพื่อดูระบบความปลอดภัยของธนาคาร ไอ้ตัวร้ายตัวนี้เนี่ยมันมีแผนที่จะมาปล้นธนาคาร คือมันเป็นมือขวาของเจ้าพ่อ แต่ว่าอยากจะโค่นเจ้าพ่อไง ก็ต้องใช้เงิน เลยวางแผนให้ลูกน้องเนี่ยมาปล้นธนาคาร โดยส่งทีน่านี่แหละ เอากล้องเข้ามามองดู ตัดข้ามมาที่ตอนเย็น ก่อนที่จะไปไนท์คลับ พี่สแตนลีย์เนี่ยก็ไปที่อู่รถ เพราะแกเนี่ยเอารถไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอยู่ แต่พอไปถึงเจ้าของอู่บอก โอ้โห พังทุกอย่างเลย ทั้งเกียร์ ทั้งกระบอกสูบ ทั้งเครื่องยนต์อะไรนะ ต้องเปลี่ยนยับเลย คือแม่งแจ็คพอตไงไปเจออู่ฟันเขาให้ พอพระเอกของเราจึงบอกว่า เฮ้ย มันต้องใช้รถในการทำงานน่ะทำไงทีเนี้ย ไอ้ทางอู่ก็เลยบอกว่า งั้นเดี๋ยวเอารถของอู่ไปใช้ก่อน ตัดข้ามมาที่คลับสุดหรูที่รุ่นพี่พระเอกนัดกันไว้ ทางการ์ดของไนท์คลับ เห็นสภาพรถของพระเอกเรียบร้อยแม่งก็ไม่ให้เข้าเว้ย ไอ้รุ่นพี่ที่มันจองเอาไว้เนี่ยก็พาสาวเดินเข้าไปก่อนก็ไม่ได้มองพระเอกนะ พระเอกจึงพยายามจะเดินเข้าไปเอง แต่สุดท้ายก็โดนการ์ดเนี่ยจับโยนออกมา ก่อนจะออกจากคลับปรากฏว่าได้เจอกับทีน่าอีกทีหนึ่ง คือทีน่านางเป็นนักร้องประจำไนท์คลับสุดหรูนี้นะ และก็เป็นเด็กของไอ้ตัวร้ายปิกกี้ไบเดอร์นี่ด้วย ก็ได้ยืนทักทายกันอยู่พักหนึ่ง ปรากฏว่าเด็กรับรถเอารถมาส่งให้พระเอกเว้ย อีตาสแตนลีย์แม่งก็รีบปฏิเสธเลย อุ้ยไอเชี่ยไม่ใช่รถกู กูยืนคุยกับสาวอยู่มึงเห็นไหมเนี่ย เด็กรับรถก็บอก แต่ตั๋วมันตรงนะเฮ้ย ท้ายที่สุดพ่อพระเอกของเราแม่งก็ต้องยอมรับเว้ยก็เสียฟอร์มเล็กน้อยนะกะว่าจะโชว์สาวซะหน่อยจึงได้รีบขับรถออกจากไนท์คลับไปขับออกไปได้ไม่ไกลเท่าไหร่แม่งก็ไปตายอยู่บนสะพานพอดีเว้ยพอพระเอกของเราแม่งยั่วจัดลงจากรถมาแม่งก็เตะเลยโป้งเดียวพังเละเทะหมด พี่สแตนลีย์แกเลยมายืนเซ็งอยู่ที่ขอบสะพานสายตาแกเหลือบไปเห็นว่ามีคนคนหนึ่งกำลังลอยอยู่ในน้ำแกคิดว่าคนจะฆ่าตัวตายแกเลยรีบวิ่งลงไปช่วยเว้ยปรากฏว่ามันเป็นแค่ตุ๊กตายางพี่สแตนลีย์ก็ได้แต่เซ็งนะตัวแม่งก็เปียกไปอีกตอนนี้ แต่แล้วสแตนลีย์ก็ได้เจอกับหน้ากากอันหนึ่งแกจึงเอาเดินกลับบ้านไปด้วย ขณะที่เดินขึ้นบันไดมาปรากฏว่าผู้จัดการแม่งเปิดประตูออกมาด่าเว้ยว่าแกเดินเสียงดังแล้วพอได้เห็นว่าพี่สแตนลีย์แม่งตัวเปียกแล้วก็ทำพรมของคอนโดเปียกไปหมดเลยก็เลยด่าไปแล้วก็บอกว่าจะตัดเงินจากค่าประกันทั้งหมด พอพระเอกของเราเลยรีบกลับเข้าห้องที่ห้องของแกเนี่ยแกเลี้ยงหมาอยู่ตัวหนึ่งนะชื่อว่าไมโลพอเห็นเจ้านายปุ๊บแม่งก็ชวนเล่นทันทีเลยรีบไปคาบไอ้จานที่โยนโยนนะนะสแตนลีย์แม่งก็โยนไปไมโลแม่งก็โคตรฉลาดเลยกระโดดไปคว้ามาแล้วก็วิ่งเอากลับมาให้ด้วยคือดูๆแล้วเนี่ยหมาแม่งดูฉลาดกว่าเจ้าของอีก พอพระเอกของเราก็นึกขึ้นได้ว่าเฮ้ยตอนแรกแม่งเจอหน้ากากนี่หว่าซึ่งตอนเข้ามาแกวางไว้บนโต๊ะไงเลยไปลองหยิบขึ้นมาดู ขณะที่จะใส่ปรากฏว่าหน้ากากแม่งดูดหน้าแกเว้ยแกก็เอะใจแล้วเฮ้ยหน้ากากเหี้ยอะไรวะ แต่ท้ายที่สุดก็ลองใส่ดูจนได้ มันยืดขยายครอบหัวแกกลายเป็นหมวกไอ้โม่งเลยแล้วตัวแกก็หมุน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 ควงสว่านมีฟ้าผ่าเชี่ยอะไรหมดเลยนะชุดที่ใส่แม่งก็เปลี่ยนไปด้วยท้ายที่สุดเป็นไอ้หน้าเขียวหัวโล้นตัวเนี้ยครับซึ่งผมขอเรียกว่า เดอะแมส ละกันไอ้ตัว เดอะแมส เนี่ยมันมีนิสัยรักสนุก หลังจากแปลงร่างเสร็จมันก็จะออกไปเที่ยวพอเปิดประตูออกมาได้มันก็ย่องใหญ่เลยเพราะมันจำได้ว่าผู้จัดการแม่งไม่ชอบให้เสียงดังแต่ก็ย่องประชดไปอย่างนั้นนะนะด้วยความขี้เล่นไงปรากฏว่ามีนาฬิกาปลุกแม่งเด้งออกมาจากกระเป๋าเว้ยแล้วก็เสียงดังสนั่นคอนโดเลยไอเดอะแมสนี่แม่งก็เอาค้อนออกมาพยายามทุบนาฬิกาปลุกเว้ยกลายเป็นเสียงดังหนักเข้าไปอีกผู้จัดการออกมาแม่งแค้นจัดเลยเสียงเหี้ยแล้ววะจึงได้เข้าห้องไปคว้าลูกซองมาไล่ยิงเว้ย ไอเดอะแมสแม่งก็หลบลูกซองเป็นว่าเล่นคือแม่งเป็นตัวที่เร็วมากนะแล้วมันก็ได้กระโดดหนีทะลุหน้าต่างร่วงลงมากระแทกพื้นด้านล่างตัวนี่แบนติดพื้นเลย แต่เดอะแมสมันก็ไม่ได้เป็นอะไรเลยนะคือแม่งร่างเทพอย่างแท้จริงเลย จากนั้นมันก็ลุกขึ้นมามีรถคันหนึ่งขี่มาบีบแตรเว้ยเพราะมันยืนอยู่กลางถนน พี่เดอะแมสแกคิดว่ารถแม่งมาบีบแตรทักทายเลยล้วงไปในกระเป๋าเอาแตรจิ๋วออกมาบีบกลับรถนี่แม่งระเบิดเลยคนขับรถนี่หัวฟูไปหมด จากนั้นพี่เดอะแมสแกก็ได้เดินไปไปเจอแก๊งอันธพาลข้างถนนอีกกะมาล้อมแล้วก็ไถตังพี่เดอะแมสแต่พี่แกแม่งก็ดึงกางเกงในอันธพาลมาครอบหัวแล้วก็ผลักจากนั้นก็วิ่งหนีไปไอ้กลุ่มจิโก้พวกเนี้ยมันก็วิ่งไล่ตามไปเว้ย แต่พอไปถึงก็งงเลยไอ้เดอะแมสเนี่ยตั้งโต๊ะอยู่แล้วก็กำลังจะทำลูกโป่งเป็นรูปการ์ตูนต่างๆให้เว้ยทีละอันทีละอัน ขณะที่กลุ่มจิโก้แม่งกำลังงงๆอยู่ไอ้เดอะแมสแม่งก็ทำออกมาเป็นรูปปืน แล้วปรากฏว่าแม่งเป็นปืนจริงยิงได้ด้วยแล้วมันก็ยิงไล่พวกจิโก้เนี่ยหนีกันหัวซุกหัวซุนไปหมดเลย หลังจากนั้นเดอะแมสมันก็นึกขึ้นได้ไงคือไอ้ตัวเดอะแมสนี่จริงๆแล้วมันก็คือไอ้สแตนลีย์เนี่ยนะครับมีความทรงจำทุกอย่างยังเหลืออยู่แต่คือแค่แม่งมีพลังวิเศษในกระเป๋านี่ล้วงของวิเศษที่อะไรออกมาได้อย่างกับโดเรมอนเลยแล้วก็ดูท่าจะเป็นอมตะด้วยคือมันก็จำได้เว้ยเมื่อตอนเย็นเนี่ยไอ้อู่รถเนี่ยแม่งโกงมันเดอะแมสก็เลยไปเยี่ยมอู่รถซะหน่อยแล้วก็อัดเจ้าของอู่กับลูกน้องเละเลย เช้าวันต่อมาสแตนลีย์พ่อพระเอกของเราก็ตื่นนอนขึ้นขณะที่กำลังงัวเงียอยู่ก็นึกถึงความทรงจำเมื่อคืนพอพระเอกของเราแม่งก็ยิ้มพร้อมกับพึมพำนิดหน่อยว่าไอ้เหี้ยเมื่อคืนแม่งฝันโคตรมันแต่แล้วก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้นสแตนลีย์จึงรีบมาเปิดปรากฏว่าเป็นตำรวจซึ่งต้องการถามถึงเหตุการณ์วุ่นวายเมื่อคืนในคอนโดผมขอเรียกตำรวจคนนี้ว่าผู้หมวดก็แล้วกันนะคือไอ้ยายป้าผู้จัดการเนี่ยแกโทรแจ้งตำรวจเว้ยแล้วก็กำลังโวยวายบ่นพล่ามเลยถึงเหตุการณ์ที่มีคนหน้ากากสีเขียวเข้ามาสร้างความวุ่นวายในคอนโดแล้วก็กำลังให้การกับตำรวจอีกคนนึงอยู่ว่าไอ้หน้ากากคนนั้นน่ะมันกระโดดทะลุหน้าต่างลงไปเลยพี่สแตนลีย์พระเอกของเราก็ทำหน้างงๆเว้ยแล้วก็คิดในใจว่ามันเหมือนในฝันเลย อีตาหมวดก็ได้ถามสแตนลีย์ว่าพบเจอเหตุผิดปกติไหมหรือว่าได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่าพอพระเอกของเราแม่งก็ทำไขสือเลยนะแล้วก็หงายการ์ดบอกว่าตัวเองเนี่ยมีปัญหาเรื่องการได้ยินบางทีก็จะไม่ค่อยได้ยินเสียงอะไร หมวดจึงพูดต่อว่าคนร้ายมันใส่ชุดนอนแบบมึงเลยสแตนลีย์ก็ถามกลับอะไรนะทำเป็นแม่งไม่ได้ยินเว้ยก็ทำเนียนกลบเกลื่อนไปอีก ตำรวจจึงสั่งว่าถ้ามีเบาะแสหรือข้อมูลอะไรก็ให้โทรไปแจ้งได้เลยแล้วก็ให้นามบัตรเอาไว้พอหมวดกลับไปพอพระเอกของเรามองที่นาฬิกาก็รู้ว่าแม่งสายละจึงรีบแต่งตัวออกไปทำงานแต่ก็หากุญแจห้องไม่เจออีกจึงสั่งให้ไมโลช่วยไปหา ไอ้ไมโลนี่แม่งก็อัจฉริยะสั่งให้หาอะไรมันก็ไปตามหาจนเจอแต่ก็มีข้อเสียอย่างหนึ่งพอหาเจอแล้วพอจะขออะไรนี่แม่งกัดไม่ยอมปล่อยสักที ก่อนออกจากบ้านพ่อพระเอกของเราได้เหลือบไปเห็นหน้ากากก็เลยคิดจะทำลายหลักฐานเขวี้ยงหน้ากากออกหน้าต่างไปแต่ไอ้หน้ากากเนี่ยหมุนวนกลับเข้ามาในห้องอีก มาถึงที่ทำงานก็โดนเจ้านายด่าตามคาดแต่รุ่นพี่พระเอกแม่งก็ไหวพริบดีไงแก้ตัวให้พระเอกเว้ยบอกเจ้านายว่าอ๋อไอ้สแตนลีย์มันไปเจอลูกค้ามาแล้วก็เอารูปในหนังสือพิมพ์ให้ดูบอกนี่ไงคนนี้แหละเป็นลูกค้ารายใหญ่ของทางธนาคารเราเจ้านายแม่งก็เลยโอเคพระเอกก็ได้รอดตัวไปคราวนี้ บ่ายวันนั้นก็ได้มีนักข่าวคนหนึ่งมาหาชื่อว่าน้องแยมจากสำนักข่าว The Re Republic คือนางได้ข้อมูลจากอู่ซ่อมรถที่โดน The Mask เข้าไปป่วนก็เลยอยากตามความจริงเรื่อง The Mask นางได้ข้อมูลมาว่าคนสุดท้ายที่เอารถไปซ่อมคือพระเอกนั่นเองและนางก็ยังให้เบอร์ติดต่อเอาไว้ในคืนนั้นพอพระเอกของเราได้กลับไปที่ไนท์คลับอีกครั้งพร้อมได้รถสุดหรูและก็ได้เจอคนรับรถรวมถึงนางเอกด้วยนางเอกพอเห็นว่าสแตนลีย์มาพร้อมกับรถสุดหรูก็เดินตรงเข้ามาหาแล้วก็จับหน้าหันเลียหูใหญ่เลยพอพระเอกของเราก็รู้สึกว่ามันแปลกๆแล้วนะพอเอะใจสะดุ้งตื่นขึ้นมาปรากฏว่ามันเป็นแค่ความฝันแล้วก็ที่รู้สึกว่าโดนเลียหูเนี่ยไอ้ไมโลนี่แหละกำลังจัดหนักอยู่เล่นซะหูเปียกเลยคือพ่อพระเอกของเรานี่แกคิดถึงทีน่ามากๆจนถึงขั้นเก็บเอาไปฝันเมื่อรู้สึกตัวตื่นขึ้นก็มองไปที่โซฟาปรากฏว่าเจอหน้ากาก The Mask อีกแล้วพี่สแตนลีย์โคตรตกใจเลยเพราะว่าตอนเช้าได้ทิ้งเอาไปแล้วแล้วมันกลับมาได้ไงวะงงๆอยู่แป๊บนึงแต่ก็ตัดสินใจว่าจะไม่ใส่แล้วนะเขวี้ยงทิ้งไปที่หลังโซฟา แต่สุดท้ายก็อดใจไม่ไหวกระโดดเข้าไปใส่อีกรอบ เมื่อแปลงร่างเรียบร้อยก็ทำความสะอาดหน้าตา โกนหัวโกนหนวด ซึ่งจริงๆก็ไม่มีเลยนะ เอาไมโลมาเช็ดหน้าด้วย แล้วก็ออกไปจากห้อง ทางด้านกลุ่มไอ้ลูกน้องไอ้เจ้าวายร้าย คืนนี้มันก็มีแผนที่จะไปปล้นธนาคารเว้ย เกณฑ์ลูกน้องกันมาเพียบเลย แต่ยังไม่ทันที่จะบุกไปในธนาคาร ปรากฏว่า The Mask พุ่งออกมาจากธนาคาร พร้อมกับหอบถุงเงินถุงใหญ่ คือ The Mask แม่งปล้นตัดหน้าไปแล้วเว้ย ขณะที่ทั้งหมดกำลังงงอยู่ปรากฏว่าตำรวจมาถึง ไอ้พวกที่เตรียมจะปล้นเนี่ยไม่ได้เกี่ยวเลยเลยนะ ก็เผลอไปยิงสู้กับตำรวจอีก แล้วทุกคนก็พากันหนีตำรวจไปได้ The Mask พอได้เงินก้อนโตจากการปล้นธนาคาร แม่งก็ไปซื้อโรลส์รอยสุดหรูเลย นั่งไปที่ไนท์คลับกะว่าจะไปหาทีน่า การ์ดหน้าไนท์คลับก็ถาม The Mask ว่ามีรายชื่อในการจองไว้หรือเปล่า The Mask แม่งก็บอกไม่มีอ่ะแต่กูมีเงิน แล้วก็เอาแบงค์พันแม่งโปรยเต็มหน้าไนท์คลับเลยเว้ย คราวนี้คนทั้งหมดก็กรูกันเข้ามาแย่งเงินอุตลุดไปหมด The Mask แม่งก็เดินเข้าไปในไนท์คลับอย่างชิลๆคราวนี้ ขณะนั้นทีน่ากำลังร้องเพลงอยู่บนเวทีไอ้เจ้า The Mask เนี่ยก็เลยขึ้นไปบนเวทีด้วย แล้วก็ใช้เวทมนต์เสกให้นักดนตรีทั้งหมดเล่นเพลงตามสไตล์ที่มันชอบ แล้วมันก็เต้นนำเลยทีนี้ กลายเป็นว่าเต้นคู่กับทีน่าไปบนเวทีตลอดเลย ไอ้คนดูแลไนท์คลับก็ไม่ใช่ใครที่ไหน ไอ้วายร้ายปีกี้ไบเดอร์ กลุ่มลูกน้องมันหลังจากหนีตำรวจมาได้ ก็พากันกลับมาที่ไนท์คลับ แล้วก็รายงานกับเจ้าวายร้ายตัวนี้ บอกว่าไม่สามารถปล้นธนาคารได้เว้ย เพราะว่าโดน The Mask ตัดหน้าไป แล้วก็มีลูกน้องคนสนิทของไอ้เจ้าวายร้ายเนี่ยนะ ตายไปคนหนึ่งด้วย ยิงสู้กับตำรวจ ลูกน้องอีกคนที่รอดมาได้ ก็รีบรายงานให้เจ้าวายร้ายรู้เลยว่าไอ้คนที่ปล้นธนาคารตัดหน้าไป มันสวมหน้ากากสีเขียว ซึ่งตอนนี้จริง ๆ แล้วมันก็อยู่ในไนท์คลับกำลังเต้นอยู่บนเวทีกับทีน่าเลย วายร้ายได้ยิน รีบพาลูกน้องลงไปจัดการทันที เมื่อมาถึงหน้าเวที มันก็ให้ลูกน้องชักปืนออกมายิง ปรากฏว่ายิงโดนเน็กไทขาดไปครึ่งหนึ่งเน็กไทแม่งก็คืนสภาพกลับไปเป็นอันเดิม ไอ้เจ้าวายร้ายนี่มันก็สั่งให้ทีน่าแยกหนีไป แล้วก็สั่งให้ลูกน้องยิงไอ้เจ้าเดอะแมสแต่ลูกน้องมันยิงยังไงก็ยิงไม่ถูกเดอะแมสแปลงร่างไปมา พลิ้วหลบยิ่งกว่าเดอะแมทริกเอลวิสแม่งก็ยังมาเลย แต่สุดท้ายก็มีอยู่นัดหนึ่งที่โดน แต่เดอะแมสแม่งก็ไม่ตายเว้ย เดินดึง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 มาหา แล้วก็ล้มตัวลงที่แขนของไอ้ลูกน้องคนนั้น แล้วก็อะฮืออะฮะแม่งไม่ตายสักที สั่งเสียอยู่อย่างกับหนังอินเดีย จากนั้นมันก็ได้เสกให้มีคนเอามือยื่นรางวัลออสการ์มาให้ แล้วมันก็ชูรางวัลออสการ์นักแสดงยอดเยี่ยม ไอ้สองคนนั้นนี่ก็มึนเลย แต่ทั้งคู่ก็ชักปืนออกมาลุมยิง แต่ก็ยิงไม่โดนอยู่ดี สุดท้าย The Mask ก็ได้หนีไป ตำรวจก็มาถึงพอดี ได้ค้นเจอศพเจ้าลูกน้องมันตายอยู่ข้างบน จึงได้ควบคุมตัวไอ้วายร้ายตัวนี้ไป แต่ก็ไม่มีอะไรมาก ตอนหลังก็ต้องปล่อยตัว เพราะว่ามันมีทนายเก่งไง นี่ถ้าเป็นประเทศไทยนี่ติดคุกหัวโต ผู้หมวดได้เหลือบไปเห็นบนเวทีว่ามีเศษเน็กไทตกอยู่ ก็จำได้ว่าเป็นของสแตนลีย์ ในเช้าวันต่อมาผู้หมวดก็ไปเยี่ยมพระเอกเลย เคาะประตูหน้าห้องเรียกให้ตื่น อีตาพระเอกของเราสะดุ้งตื่นขึ้นมา ก็เห็นว่าหน้ากากยังวางอยู่ จึงพยายามจะเอาหน้ากากไปซ่อน แต่พอเปิดประตูห้องแต่งตัว เงินแม่งทะลักออกมาเพียบเลย จึงพยายามจะซ่อนเงิน ไอ้ไมโลก็คิดว่าจะเล่นกับมัน วิ่งเข้ามาตะกุยตะกายเล่นด้วย วุ่นไปหมด เมื่อเก็บทุกอย่างเรียบร้อยจึงได้เปิดประตู ผู้หมวดก็ได้เข้ามาในห้อง แล้วก็ถามถึงเน็กไทขณะที่กำลังคุยกันอยู่ ไอ้เจ้าไมโลแม่งก็ตะกุยประตูใหญ่เลย แถมแม่งโคตรฉลาด พยายามจะกระโดดกัดลูกบิดเปิดประตูด้วย อีตาสแตนลีย์พระเอกของเราก็บอกว่าเน็กไทเนี่ยทำหาย แต่ผู้หมวดแม่งก็ไม่สงสัยอะไรนะ ก็เดินออกจากห้องไปปกติ คือเกือบซวยเพราะหมาตัวเองละ ด้านผู้หมวดก็กลับไปที่สอนอไปดูกล้องวงจรปิดของธนาคาร ปรากฏว่ามันเป็นคนร้ายหน้าเขียว ซึ่งทั้งเมืองก็ตั้งฉายามันว่า The Mask เป็นคนปล้นธนาคารนะ คือวิ่งอย่างเร็วอะแล้วก็ให้พิสูจน์หลักฐานไปตรวจลายนิ้วมือด้วย ทางฝั่งไอ้ร้ายๆปิกกี้ไบเดอร์แม่งก็ประกาศออกไปว่าถ้าใครตามตัวไอ้ The Mask มาได้จะให้รางวัลห้าหมื่น ทางด้านพระเอกของเราก็รีบมาทำงาน แต่ก็สายตามปกติ จึงได้โดนหัวหน้าเนี่ยด่านะ เพราะเมื่อคืนธนาคารก็โดนปล้นด้วย แต่คราวนี้พระเอกของเราแม่งสวนกลับไป เอาเลยเดี๋ยวกูจะฟ้องพ่อมึงด้วย ว่ามึงอะโกงธนาคารเว้ย คือแต่เดิมอีตาสลี่นี่มันไม่กล้าเถียงใครเลยนะ เจ้านายแม่งก็ไม่กล้าว่าอะไร เอารีบไปทำงานรีบไปทำงาน แล้วก็เดินไปเลย รุ่นพี่นี่รีบเข้ามาชมใหญ่เลยว่าแม่งโคตรเจ๋ง ในวันนั้นทีน่าก็ได้มาหาพระเอก พร้อมกับบอกว่าให้ช่วยนัดเดอะแมสให้หน่อย ซึ่งพระเอกก็ตอบไปว่าได้เลยนะไอเดอะแมสนี่เป็นเพื่อนซี้กันเลย คือจากที่คุยดูท่าแล้วนางเอก มันจะชอบสแตนลีย์เว้ย แล้วก็เหมือนจะรู้ลึกๆด้วยว่าสแตนลีย์เนี่ยคือเดอะแมสจริงๆที่นางอยู่กับไอ้เจ้าวายร้ายปิกกี้ไบเดอร์นี่นางถูกบังคับนะ ไม่ได้อยากจะอยู่เป็นแฟนมันจริงๆหรอก พอเจอเดอะแมสจึงอยากให้เดอะแมสเนี่ยช่วย ในเย็นวันนั้นพระเอกของเราได้ไปหาด็อกเตอร์ที่เจอในทีวีด้วย ซึ่งด็อกเตอร์พูดเกี่ยวกับเรื่องหน้ากาก ด็อกเตอร์เห็นหน้ากากอันนี้ แล้วก็ฟังจากที่พระเอกเล่า จึงบอกว่าอาจจะเป็นเทพโลกิ เทพแห่งรัตติกาล เลยจะพิสูจน์ให้ด็อกเตอร์ดูเว้ย โดยการจะพยายามสวมหน้ากากนั้นเข้าไป แต่แล้วมันก็ไม่สามารถแปลงร่างอะไรได้ คือมันยังเป็นช่วงเวลากลางวันอยู่ไง โลกินี่มันเป็นเทพแห่งราตรีใช่ไหมมันจะแสดงพลังจริงๆตอนกลางคืนเท่านั้น อีตาด็อกเตอร์เนี่ยก็เลยไล่พระเอกให้ไปศรีธัญญา คือคลินิกแกไม่รับคนที่ประสาทอย่างรุนแรงขนาดนี้ และที่แกพูดถึงหน้ากาก แกเป็นไลฟ์โค้ชขายหนังสือเว้ย ตกตอนเย็นพระเอกก็ได้ไปหาทีน่าตามนัด แต่พระเอกของเราก็ยังลังเลว่าจะไปในรูปแบบของตัวเองหรือว่าไปในรูปแบบของ The Mask ดี แต่แล้วก็ได้เจอทีน่านางเอกซะก่อน จึงได้ทักทายพูดคุยกันเล็กน้อย แล้วก็เดินเลี่ยงหนีไปหลังพุ่มไม้ แล้ว The Mask แม่งก็พุ่งออกมาจากพุ่มไม้นั้นด้วย แต่ยังไม่ทันได้คุยอะไรกันดี อีตาผู้หมวดซึ่งซุ่มดูอยู่ เพราะรู้ว่าสแตนลีย์คือ The Mask จากลายนิ้วมือที่ให้ลูกน้องไปตรวจนะ จึงได้แสดงตัวออกมาแล้วก็สั่งให้หยุด นางเอกนี่ก็หนีไป ผู้หมวดจึงให้ลูกน้องเนี่ยใส่กุญแจมือ The Mask พร้อมกับค้นตัว ลูกน้องเนี่ยเจอของในกระเป๋ากางเกงเพียบเลย ไม่ว่าจะเป็นกุญแจแว่นตาปลาทู ไก่ดิบ ที่ดักหนูแม่งก็มี แต่ที่เด็ดที่สุด ลูกน้องแม่งค้นเจอรูปเมียผู้หมวดเว้ยไอ้เหี้ยไม่รู้ไปเอามาจากไหน ผู้หมวดแม่งโคตรยั่วเลย คนเขียนบทแม่งอย่างฮา จากนั้น เดอะแมส มันก็ตบหน้าตำรวจสองคนแบบดิจิตอลดิจิตอลดิจิตอลแล้วมันก็วิ่งหนีไป พอผู้หมวดกับลูกน้องจะวิ่งตามแม่งก็โดนกุญแจมือล็อกแขนไว้ละ เดอะแมส มันวิ่งหนีมาจนถึงทางเข้าสวนสาธารณะมันก็ปิดประตูแล้วก็เอาไม้มาตอกปิดตายทางเข้าเลย พอมันหันหลังมาเท่านั้นแหละตำรวจแม่งรอกันอยู่ทั้งกรมแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับมันอยู่แล้วไอ้ เดอะแมส เนี่ยมันก็ใช้เวทมนต์เต้นเต้นเต้นทีนี้ตำรวจแม่งก็เต้นตามทั้งกรมเลยสรุปก็คือพลิ้วหนีไปได้ พอมันเห็นว่าปลอดภัยมันก็ถอดหน้ากากแต่แล้วผู้หมวดแม่งก็ตามมาทันพอดีขณะที่เข้าตาจนอยู่ปรากฏว่านักข่าวสาวน้องแยมของเราเนี่ยนะขี่รถมารับพ่อสแตนลีย์เว้ยมันจึงวิ่งขึ้นรถหนีไปได้น้องแยมพาหนีมาที่โกดังแห่งหนึ่งแต่ขณะที่กำลังนั่งคุยกันอยู่ไอ้ตัวร้ายปิกกี้ไบเดอร์แม่งก็โผล่ออกมาสรุปแล้วคือน้องแยมเนี่ยแกรับงานเว้ยเพราะเห็นค่าจ้างห้าหมื่นมันเยอะไงจะเอาไปผ่อนคอนโดต่อ ไอ้ตัวร้ายก็ให้ลูกน้องเนี่ยจับสแตนลีย์เอาไว้แล้วก็เค้นเอาความจริงจากพระเอกว่าไอ้หน้ากากนี่มันใช้งานยังไง พระเอกก็บอกว่าแค่มึงใส่แค่นั้นแหละไอ้วายร้ายนี่มันก็ใส่หน้ากากทันทีปรากฏว่าก็มีพลังวิเศษเชี่ยอะไรวุ่นวายเลยนะ มันจึงได้สั่งให้ลูกน้องพาพระเอกไปหาเงินที่ซ่อนอยู่ที่คอนโดมัน ไอ้ไมโลเห็นตัวร้ายเข้ามาก็วิ่งไปซ่อนหลังหน้าต่าง แล้วก็มองลงมาด้านล่างเห็นพระเอกกำลังถูกจับตัวอยู่ในรถเมื่อคนร้ายหอบเอาเงินใส่ถุงก็พากันขึ้นรถแล้วก็ออกไปทันทีไอ้เจ้าไมโลมันก็วิ่งตามรถไปนะไอ้พวกลูกน้องของวายร้ายเนี่ยมันเอาพระเอกไปโยนให้ตำรวจเพราะว่ารู้อยู่แล้วว่าตำรวจกำลังตามตัว เดอะแมส แล้วมันก็เอาหน้ากากปลอมกากๆอ่ะติดตัวพระเอกไปด้วย ผู้หมวดก็จับ เดอะแมส ได้ตามต้องการคือแม่งคงยังแค้นอยู่แหละมึงจะพกรูปเมียกูทำไมคิด something กับเมียกูหรือเปล่าวะผู้หมวดก็เลยเอาสแตนลีย์ไปขังไว้ที่โรงพัก ไอ้เจ้าไมโลมันก็วิ่งตามมาจนถึงโรงพักแล้วก็นอนเฝ้าพ่อพระเอกของเราอยู่ที่หน้าต่างของห้องขังนั่นแหละซึ่งพระเอกก็เห็นไอ้เจ้าไมโลนี้ด้วยนะ ในเช้าวันต่อมาหลังจากข่าวมันแพร่ไปว่าตำรวจสามารถจับ เดอะแมส ได้ทีน่านางเอกก็ได้มาเยี่ยมสแตนลีย์ที่โรงพักด้วยแล้วก็บอกข่าวร้ายว่ามันจะมีงานการกุศลอยู่งานหนึ่งที่คลับนางรู้มาคร่าวๆว่าจะมีแผนร้ายบางอย่างด้วยก่อนจะจากไปทีน่าก็ได้บอกความในใจกับพระเอกว่านางเนี่ยก็ชอบพระเอกเหมือนกันเพราะพระเอกไม่เคยมองนางเป็นของเล่นและก็ทำท่าว่าจะจูบแต่สุดท้ายก็ไม่ได้จูบนะครับตำรวจบอกว่าหมดเวลาเยี่ยมพอดีคือพระเอกนี่บอกว่าไอ้เหี้ยขออีกแค่สองวิได้ไหม ขณะที่ทีน่าเดินออกจากโรงพักปรากฏว่าไอ้ปิกกี้ไบเดอร์ให้ลูกน้องสะกดรอยตามนางอยู่เพราะก็สงสัยในตัวนางเอกอยู่แล้วนะ ลูกน้องไอ้วายร้ายจึงได้วิ่งไล่ตัวนางเข้าไปในตรอกพระเอกได้ยินเสียงจึงวิ่งไปตะโกนบอกหมวดซึ่งนั่งหลับอยู่แต่หมวดก็ไม่ได้สนใจนะหาว่ามันเพ้อเจ้อท้ายที่สุดมันจึงเรียกให้ไมโลกระโดดขึ้นมาที่หน้าต่างซึ่งกระโดดมาถึงพอดีแล้วให้ไอ้เจ้าไมโลไปคาบเอากุญแจมาให้ ท้ายที่สุดมันก็ออกจากห้องขังได้ขณะนั้นผู้หมวดแม่งเดินเข้ามาพอดีมันก็เลยทุบแล้วก็จับตัวไอ้ผู้หมวดเนี่ยให้พาออกจากโรงพักไปได้โดยทำทีว่าผู้หมวดเนี่ยจับผิดคนแต่จริงๆเนี่ยมันเอาปืนจี้ผู้หมวดอยู่แล้วก็เอาผู้หมวดขึ้นรถตำรวจขับออกไป ฝั่งไอ้เจ้าวายร้ายมันก็จับทีน่าไว้ได้ และขณะที่กำลังจะเดินทางไปที่ไนท์คลับ มันก็ได้สวมหน้ากากแปลงร่างเป็นวายร้ายหน้าเขียวอีกแล้ว ตัดมาที่งานการกุศล ซึ่งจัดที่ไนท์คลับ ตอนนี้ก็มีคนใหญ่คนโตมางานเพียบเลย ทั้งนายกเทศมนตรี แล้วก็ไอหัวหน้ามาเฟียลูกพี่ใหญ่ด้วย ไอ้วายร้ายหน้าเขียวก็บุกเข้ามาในงาน แล้วก็กราดยิง จากนั้นมันก็ประกาศว่ามันจะโค่นเจ้าพ่อไง มันก็เลยได้ยืนดวลปืนกับเจ้าพ่อ โดยเอาตัวเองเนี่ยยืนบังลูกกระสุนให้ลูกน้อง ลูกน้องเจ้าพ่อก็ตายหมดเลย ส่วนไอ้วายร้ายหน้าเขียวนี่มันโดนยิงแต่มันก็ไม่เป็นไร แล้วมันก็พ่นลูกกระสุนยิงเป็นปืนออกทางปากใส่เจ้าพ่อตายไป หลังจากนั้นมันก็ให้ลูกน้องมันยิงถล่มไปที่กระปุกออมสิน ซึ่งเก็บเงินที่เลี่ยไรมาสำหรับงานการกุศลนี้ แล้วก็กะจะยึดเอาเงินทั้งหมดไป ตัดมาที่ฝั่งสแตนลีย์พระเอก หลังจากมาถึงก็ล็อกกุญแจมือผู้หมวดไว้ แล้วก็เอาวิทยุสื่อสารพันไว้ที่คอกะให้ผู้หมวดเรียกกำลังเสริมมาช่วย แล้วก็สั่งเจ้าไมโลให้อยู่กับผู้หมวด ส่วนพี่สแตนลีย์กะจะเป็นฮีโร่บุกเข้าไปช่วยนางเอกเอง ไอ้เจ้าวายร้ายตอนนี้พอได้เงินได้ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย ก็เอานางเอกไปมัดไว้ที่เสากลางเวที พร้อมกับระเบิดไดนาไมต์กะว่าจะระเบิดงานทิ้งไม่ให้เหลือหลักฐานต่างๆเลย พี่สแตนลีย์ย่องเข้าไปยังไม่ทันทำอะไรก็โดนปืนจ่อกระบาลจับได้อย่างง่ายดายได้ไอ้เจ้าไมโลที่โดนขังอยู่ในรถแม่งก็รู้สึกห่วงเจ้านายไงปลดล็อกประตูรถแล้วก็ไขรถออกมาได้ แม่งโคตรฉลาดเลยกูเลี้ยงเองไม่ได้แบบนี้มั่งวะ ทางด้านไอ้เจ้าวายร้ายหลังจากตั้งเวลาระเบิดสิบนาทีให้นับถอยหลังมันก็เตรียมจะจูบลาทีน่านางเอกซึ่งนางเอกขอให้จูบกับตัวจริงของมันให้มันถอดหน้ากากก่อนนะนะแต่ในขณะที่กำลังเคลิ้มอยู่นางเอกได้เตะมือมันซึ่งถือหน้ากากอยู่หน้ากากกระเด็นลอยไปทุกคนในงานพยายามกระโดดคว้าเอาหน้ากากนั้นแต่ก็ไม่มีใครสามารถกระโดดถึงได้ท้ายที่สุดฮีโร่ตัวจริงก็มาถึงไอ้เจ้าไมโลไอ้เชี่ยกระโดดโคตรสูงไปงับเอาหน้ากากมาได้ขณะที่ทุกอย่างกำลังโกลาหลสแตนลีย์พระเอกก็พยายามไปแกะเชือกช่วยนางเอกเว้ยตอนนี้ระเบิดเวลาก็เหลือเวลาแค่ไม่ถึงสามนาทีละแต่ก็โดนไอ้เจ้าวายร้ายออกมาชกหน้าก่อนฝั่งของไมโลคาบเอาหน้ากากมาได้แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงจะวิ่งเอาไปให้พระเอกก็ไม่ได้เพราะว่ามันกำลังโดนซ้อมอยู่ลูกน้องของเจ้าวายร้ายกระโดดมาจับขาหลังของไมโลทำให้มันเสียหลักล้มลงหน้าแม่งไปทิ่มใส่หน้ากากพอดีกลายเป็นไอ้ไมโลแปลงร่างเป็นเดอะแมสเขี้ยวโคตรใหญ่เลยไอ้ลูกน้องแม่งก็กลัวไงก็เลยปล่อยไป ทางฝั่งพระเอกก็กำลังสู้กับไอ้เจ้าวายร้ายอยู่ได้โอกาสต่อยหมัดใส่หน้าวายร้ายรัวๆใช้วิชาต่อยรัวแบบเบจิต้าพัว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 แต่พอวายร้ายสวนหมัดเดียวโครมแม่งน็อก ฝั่งไมโลตอนนี้ก็กลายร่างเป็นหมาเดอะแมสไล่ป่วนไล่กัดลูกน้องของวายร้ายยับเลยแล้วมันก็วิ่งไปหาพระเอกพระเอกจึงรีบแกะเอาหน้ากากจากมัน ลูกน้องวายร้ายเห็นเข้าจึงยิงไปโดนที่หน้ากากกระเด็นไปอยู่ที่หลังเคาน์เตอร์บาร์ อีตาสแตนลีย์พระเอกจึงกระโดดข้ามบาร์ตามไปฝั่งกลุ่มลูกน้องของไอ้เจ้าวายร้ายคราวนี้เอาอาวุธสงครามยิงถล่มบาร์ชุดใหญ่กะว่าเอาให้นอนอ่ะปรากฏว่าเดอะแมสแม่งกระโดดขึ้นมานั่งบนบาร์เว้ยแล้วยังไม่ตายด้วยหยิบเอาน้ำส้มมากินจากนั้นมันจึงชักในกระเป๋าเอาอาวุธปืนสงครามออกมาเพียบเลยกลุ่มไอ้ลูกน้องตัวร้ายเห็นอย่างนั้นก็พากันวิ่งหนีกันไปหมดแต่พอพระเอกยิงปืนออกมามันเป็นปืนปลอมหมดเลยเว้ยในขณะนั้นระเบิดเวลาที่ตั้งไว้ก็ใกล้จะหมดละระเบิดกำลังจะทำงาน The Mask ก็ได้วิ่งไปเปิดพิสดารไดนาไมต์ซะพอระเบิดตู้ม ไอ้ The Mask มันไม่เป็นไรเลย มีเลอควันออกนิดหน่อย แล้วก็พ่นไฟเล็กน้อย ฝั่งไอ้เจ้าตัวร้าย ตอนนี้มันก็ยังไม่เลิกลาสักที หยิบเอามีดกะจะเข้ามาทำร้ายพระเอกต่อ แต่โชคดีไอ้เจ้าไมโลช่วยเห่าเตือนไว้ เดอะแมสเห็นอย่างนั้นก็ล้วงเอาจานสีออกจากกระเป๋า วาดเอาที่กดชักโครกแล้วก็กดปรากฏว่าตัวร้ายถูกน้ำวนดูดลงโถชักโครกไปเลย เป็นอันจบเรื่องราว happy ending นะ อิตาสแตนลีย์พระเอกก็ถอดหน้ากากแล้วก็แกะเชือกช่วยนางเอกไว้ได้ ในขณะที่กำลังจะจูบกัน ปรากฏว่าตำรวจก็เข้ามาพอดีจะจับสแตนลีย์เพราะเป็น The Mask แต่โชคยังดีนายกเล็กอยู่ในเหตุการณ์ แล้วก็เห็นเหตุการณ์ตลอด นายกเทศมนตรีจึงสั่งให้ปล่อยพระเอก แล้วก็ช่วยเป็นพยานให้ด้วยว่า The Mask คือไอตัวร้ายปิกกี้ไบเดอร์ ในตอนท้ายของเรื่องพระเอกแล้วก็เพื่อนรวมถึงนางเอกด้วยไปที่สะพานเพื่อที่จะเอาหน้ากากไปทิ้ง พระเอกมันก็ได้ถามทีน่าว่าคุณจะไม่คิดถึง The Mask ใช่ไหม ทีน่านางเอกนางก็เขวี้ยงทิ้งไปโดยไม่ลังเล แล้วพระเอกกับนางเอกก็ได้จูบกันสักที แต่เรื่องมันก็ยังไม่จบง่ายๆ ปรากฏว่าไอ้เพื่อนพระเอกมันรู้สึกเสียดาย The Mask มันจึงแอบย่องไปแล้วก็โดดลงไป กะจะว่ายไปเอาหน้ากาก แต่ก็ไม่ทันครับ ไอ้ไมโลมันว่ายน้ำไปคาบตัดหน้าไปก่อน ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่อง The Mask หน้ากากเทวดา ถือเป็นหนังที่สนุกแล้วก็ดังมากๆเลยในช่วงต้นยุค เก้าสิบ ก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบกันนะครับ ในท้ายที่สุดผมก็ขอให้ทุกคนมีความสุข ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ